วิดีโอนะ วันนี้นะครับ แล้วแต่กอล์ฟนะครับ จะไปตกหมึกกันนะครับ วันนี้ ดูหน้านะครับ ก่อนขึ้นเรือนะครับ ไม่เมาแน่นอนครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลครับ ดูหน้าก่อนไปนะครับ ชิวๆกันทุกคนนะครับ ดูหน้าเจ๊ฟ้านะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานแล้วแต่กอล์ฟนะครับ จัดมาตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่ลูก ตัวที่สี่
มันพ่นแล้วนะมันจะพ่น
มันจะพ่นหมึกแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาลูก